ใครจะสดกว่ากันเนาะคู่นี้ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะคู่นี้ยังไม่เคยปะทะกันนะครับแต่ ในราคาก็ต้องเป็นฝั่งพี่เต้จุฬาเป็นต่ออยู่แล้วนะครับเพราะเขาเขาเดี่ยวมาทั้งชีวิตนะครับ เขาเป็นตะกร้อเดี่ยวอาชีพอยู่แล้วนะครับส่วนครูก้อง ก้องเพิ่งมาหัดเดี่ยวนะครับ เพราะครูก้องเป็นตัวเตะของพี่นกอยู่แล้วนะครับ ชูตตรงไหนก็เตะตรงนั้นเหมือนกันนะครับสไตล์เดียวกันกับพี่เต้นะครับพี่เต้จับชูตตรงไหนก็เตะตรงนั้นนะครับท้ายคอร์ดก็ท้ายคอร์ดนะครับ แต่พี่เต้จะได้เปรียบตรงที่เขาเป็นตะกร้อเดี่ยวอาชีพอยู่แล้วนะครับ อ่าแต้มศูนย์ต่อศูนย์นะครับเป็นฝั่งครูก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟก่อนนะครับ ตรงนี้ครูก้องเสิร์ฟไปโอ้โห ไม่ข้ามนะครับ เสิร์ฟดีกว่าเยอะใช่ครับผม ตรงนี้พี่เต้ตัดหยอดมาครูก้องจับหนึ่งจับสองยกเข้ามาหน้าเน็ตกระทืบลูกนี้โอ้โห ดูความสดของครูก้องนะครับโอ้โห แต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับ เอฟ ซี พี่หนึ่งขอบคุณครับผม ลูกนี้เสิร์ฟมายังไม่ข้ามนะครับ คู่ตีหยองให้ชนะครับ สวนเบนชนะ ด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองนะครับ โอ้โหสดมากนะครับสำหรับครูก้องนะครับแต่ลูกเสิร์ฟยังดูว่ายังไม่ค่อยกล้ามั่นใจออกลูกเสิร์ฟเท่าไหร่นะครับสำหรับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ อ่าลูกนี้มาชมเกมเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟง่ายๆนะครับลูกนี้พี่เต้จุฬาจับหนึ่งสอง ยกไปหัวเสานะครับยังติดเกี่ยวครูก้องนะครับ ยังแปรข้ามได้นะครับลูกนี้ พี่เต้จุฬา เตะมาโอ้โห บังบังครับ พี่คอนพี่คอน พี่คอน พี่คอนพี่คอนหลบกล้องหน่อยพี่ แต้มศูนย์ต่อศูนย์พี่เต้ไล่ซ้ายไปครูก้องจับหนึ่งสองสวยนะครับเตะลูกนี้โอ้โหถือว่าสดนะครับวันนี้มาสดนะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงปลายเกมจะเป็นยังไงนะครับ บอกแล้วครับบอกแล้วครับพยายามบอกแล้วครับตรงนี้ครูก้องไล่ซ้ายพี่เต้มาจับหนึ่งสองชุดกลางคอร์ดลูกนี้เตะออกนะครับ ตรงนี้พี่เต้เตะออกนะครับ เสมอ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ ลูกนี้ตัดขวามาพี่เต้จับ สองไกลนะครับลากเตะแต่ท้ายคอร์ดอย่างเดียวนะครับสำหรับพี่เต้นะครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งพี่เต้ไล่ซ้ายครูก้องไปจับสองลากเข้ามาหน้าเน็ตเตะลูกนี้โอ้โห ถือว่าสดมากนะครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์เป็นฝั่งครูก้องเสิร์ฟนะครับไล่สายมาพี่เต้จับหนึ่งอยู่หลังนะครับลูกสองเข้าไปหน้าเน็ตแล้วนะครับเหยียบลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับ ลูกถนัดของพี่เต้จุฬานะครับ ก็ลูกเหยียบนี่แหละครับ ชมฝั่งโปรโมเตอร์ฟูนะครับโอ้โหลูกนี้ หลงลูกเสิร์ฟพี่เต้จุฬานะครับเนี่ยครับอย่างว่าแหละครับพี่เต้จุฬาเป็นตะกร้อเดี่ยว อาชีพอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงหลังๆนี้เขาอาจจะโรยนะครับ ร่างกายอาจจะละอาจจะโรยลงไปตามกาลเวลานะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งนะครับลูกนี้ไล่สายไปครูก้องเปิดเซเล็กน้อย ลากเข้ามาในเตะยังติดเกี่ยวหลังเท้าพี่เต้นะครับ พี่เต้เซนะครับนะครับมาโดนหน้ากล้องหน่อยนะครับ ปรับหน้ากล้องนิดนึงนะครับ อ่ะ กลับสู่เกมครับแต้มหนึ่งต่อหนึ่งลูกนี้ ลูกก้องโอ้โหเสิร์ฟง่ายมากนะครับลูกนี้ พี่เต้ชุด สูงนะครับเตะลูกนี้โอ้โห แต้มหนึ่งต่อหนึ่งพี่เต้ไล่สายไปครูก้องเปิดยังสวยนะครับชุดเข้ามาหน้าเน็ตนะครับเตะลูกนี้โอ้โห ถือว่าสดนะครับครูก้องนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งนะครับลูกนี้ครูก้องเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาพี่เต้มีหลงหน่อยหนึ่ง ลากเกี่ยวหลังเท้าซ้ายเตะลูกนี้ออกนะครับโอ้โห เป็นแต้มของฝั่งครูก้องนะครับบุรีรัมย์นะครับ แต้มสองต่อหนึ่งนะครับลูกนี้ครูก้องโอ้โห ลูกเสิร์ฟไม่มีอะไรเลยครับสำหรับนี้ครับ ไอ้ขอมุมหน้ากล้องนะครับ อยากดูหนึ่งกับบอลน้อยว่าท่าน อ่าลูกนี้ครูก้องจับสองสวยนะครับเตะลูกนี้ไม่ข้ามนะครับโอ้โห แต้มสองต่อสองลูกนี้ครูก้องเปิดเซหน่อยนึงนะครับถือว่าลากเข้าหน้าเนตเตะไปยังติดเกี่ยวนะครับ โอ้โห น่าเสียดายนะครับ ลูกออกนะครับลูกนี้ อ่ะครูก้องตัดหยอดมาลูกนี้พี่เต้หลงลูกเสิร์ฟนะครับโอ้โห ราคาไหนครับตอนนี้ตอนนี้พี่เต้ยังต่อห้าสี่นะครับ แต้มสามต่อสองนะครับ ครูก้องเสิร์ฟลูกนี้พี่เต้ จับหนึ่งจับสองสวยนะครับเตะลูกนี้โอ้โห ถือว่าสดมากนะครับ พี่เต้แต้มเป็นรองอยู่แต้มหนึ่งนะครับแต้มสองต่อสามครับพี่เต้เสิร์ฟหน้าขวาไปครูก้องยังจับสวยโอ้โหลากเข้า โอ้โห พลาดได้ไงครับ บ่มีแล้วผมลองแต่ช่วงเนี่ยเสิร์ฟออกง่ายๆเนี่ย โล่งคุณ
เอามาพันหนึ่งพี่เอามาพันหนึ่ง
นั่น คุณต้องได้แต้มอีกแล้ว แต้มที่สามแล้ว เขาเสิร์ฟอีกแล้ว เออเต้เซ่อีกแล้วเต้ไทยคอร์ดแล้ว บล็อกขามห้าสามแล้ว โอ้ สามสองละไอ้เอ้ย แต้ม มันบ่มีละไอ้ คู่กล้องได้เสิร์ฟแล้วตอนนี้ นั่น ห้าสามน่าลากไกลแล้วไทยคอร์ดตีหัวแล้วออกอีกแล้ว ขาดเลย ตอนนี้คือว่าไม่หลับเลย ครับครับไอ้ ครับ โอ้ตรงนี้ครูก้องจับหนึ่งจับสองสวยนะครับ โอ้โหฟาวนะครับ กระโดดลอยตัวสูงไปนะครับ เตะสู้ใครไม่ได้ไง อ่ะลงนี้ แล้วก็ออกนะครับ กี่กี่แต้มเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แต้มหกต่อสี่ลูกนี้พี่เต้เปิดเซนะครับลากตีหัวติดเกี่ยวครูก้องโอ้โห น่าเสียดายนะครับสำหรับพี่ ครูก้องนะครับ สูงร้อยหกสิบเก้าครับ โอ้โหครูก้องสดมากนะครับนี่นะครับเกมล็อกคือถือว่าล็อกร้อยเลยนะครับสำหรับครูก้องนะครับแต่อาจจะเป็นรองเรื่องลูกเสิร์ฟสำหรับพี่เต้จุฬาเฉยๆนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ อยากเห็นได้ชัดนะครับเป็นรองลูกเสิร์ฟนะครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับครูก้องได้สดนะครับส่วนพี่เต้จุฬาได้เก่านะครับ มวยเดี่ยวกำลังขึ้นมาใหม่มาเจอกับมวยเดี่ยว ทั้งชีวิตนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้พี่เต้ตัดไปครูก้องจับหนึ่งจับสองลากเข้ามาล้นเยอะนะครับจะเป็นแต้มของพี่เต้จุฬาหรือเปล่านะครับพี่เต้เตะลูกโอ้โห นี่นะครับพี่เต้จุฬาแต้มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต้มห้าต่อหกนะเป็นฝั่งพี่เต้เสิร์ฟนะครับลูกนี้ตัดหยอดไปตะกร้อออกนะครับ นิดเดียวนะครับออกนิดเดียวนะครับ แต้มหกต่อห้านะครับ เป็นฝั่งบุรีรัมย์เสิร์ฟลูกนี้ ครูก้องไล่ซ้ายมาพี่เต้จับสองชุดเข้าไปหน้าเน็ตสับขาหยอดไม่ข้ามนะครับ โอ้โห อ่ะลูกนี้พี่เต้ลากเข้าไปหน้าเน็ต เตะลูกนี้ถือว่าล็อกดีนะครับฟิวฟิวฟิวหลบหน่อย พี่หนึ่งพี่หนึ่งหลบกล้องหน่อย ตรงนี้โอ้โหเสิร์ฟออกครับ ลูกนี้ครูก้องตัดหยอดมาพี่เต้เปิดเซหน่อยหลังเท้าสองหลังเท้าสับขาปาดลูกออกนะครับโอ้โห แต้มแปดต่อห้านะครับตอนนี้นะครับ อ่ะเป็นฝั่งบุรีรัมย์เสิร์ฟลูกนี้ครูก้องไล่ขวามาพี่เต้เปิดอยู่หลังนะครับลูกสองชุดเข้าไปหน้าเน็ตเหยียบลูกนี้ยังติดเกี่ยวครูก้องนะครับจับหนึ่งจับสอง หยอดลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มนะครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะครับ บอกตรงๆครับตอนนี้พี่เต้จับลูกแรกไม่ไปหน้าเน็ตสักลูกนะครับอยู่แต่หลังคอร์ดนะครับลูกสองก็เลยทำยากนะครับ แต้ม เก้าต่อห้านะครับลูกนี้ ตัดหยอดไปลูกนี้พี่เต้เซเล็กน้อยนะครับจับสอง ตีหัวลูกนี้ถือว่าล็อกยังอยู่นะครับลูกนี้ พี่ช่วยพี่ช่วย ยุราคาแข็งจริงๆ แต้มห้าต่อเก้าลูกนี้พี่เต้ไล่ขวาไปคุณนก ยังลากมาหน้าเน็ตได้ หยอดลูกนี้ยังติดเกี่ยวนะครับ พี่เต้เตะลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มของพี่เต้นะครับ แต้มไล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต้มหกต่อเก้านะครับ ลูกนี้พี่เต้จุฬาไล่ขวาไปครูก้องยังรับอยู่นะครับลูกสองชุดเข้ามาหน้าเน็ตเตะไปนี้โอ้โหถือว่าเตะดีนะครับล็อกดีนะครับ มาแน่แต่ช้าหน่อยครับพี่เต้ เตะลากตะกร้อบัวเขาแม่นครับผม แต้มเก้าต่อหกนะครับครูก้อง เสิร์ฟลูกนี้ไล่ขวาไล่ซ้ายพี่เต้มาจับอยู่หลังลูกนี้นะครับลูกสองชุดเข้าหน้าเน็ตเหยียบไปโอ้โหถือว่ายังล็อกได้นะครับสำหรับพี่เต้จุฬานะครับ แต่ถือว่าขมมากนะครับสำหรับพี่เต้นะครับ จับหนึ่งยังไม่เข้าหน้าเน็ตสักลูกนะครับ นะครับ แต้มหกต่อเก้าพี่เต้ไล่ขวาไปลูกนี้ ครูก้องจับหนึ่งจับสองลากเข้ามาในดิ่งเตะลูกนี้โอ้โห สดมากนะครับ ต่อเก็บเลยแต่ก็มันไม่แน่ไม่นอนนะครับต่อเก็บอย่างเดียวใจไม่ค่อยดีนะครับ
กล้องไม่ไปตั้งอยู่ที่เดียวกัน
แต้มเก้าต่อหกนะครับเป็นฝั่งครูก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟนะครับลูกนี้ตัดขวามาลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ โอ้โห เสิร์ฟดีนะครับเป็นฝั่งบุรีรัมย์ขึ้นอีกแต้มนะครับโอ้โห ตัดขวาลูกนี้ แต้มสิบต่อหกนะครับครูก้องโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ แต้มหกต่อสิบนะครับลูกนี้พี่เต้ไล่ซ้ายไปครูก้องจับ สองหน้าเน็ตแล้วครับดิ่งเตะลูกนี้โอ้โห สดมากครับโอ้โหสำหรับครูก้องนะครับ เกมเท่าไหร่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับแต้มสกอร์สิบต่อหกลูกนี้เนี่ยครับ พี่เต้จับสองลากเข้าไปหน้าเน็ตนะครับเตะลูกนี้โอ้โหถือว่ายังล็อกดีนะครับ แต้มหกต่อสิบพี่เต้จุฬาตัดหยอดไปลูกนี้โอ้โหครูก้องยังรับได้นะครับเตะลูกนี้ไม่ข้ามนะครับโอ้โหเป็นแต้มของฝั่งพี่เต้จุฬาไล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม โอ้โหลูกนี้พี่เต้กินเสิร์ฟกินเปล่าเลยนะครับ บอบอครับ แต้มแปดต่อสิบนะครับลูกนี้พี่เต้จุฬาตัดหยอดมาครูก้องโอ้โห เสิร์ฟไม้เดียวสามลูกเลยนะครับสำหรับพี่เต้จุฬานะครับโอ้โห แต้มเก้าต่อสิบนะครับตอนนี้พี่เต้จุฬาตัดขวาไปลูกออกนะครับลูกนี้ โอ้โห ไอ้ถ้วย แต้มสิบต่อเก้านะครับโดยครูก้องเสิร์ฟลูกนี้ตัดหยอดเหมือนกันนะครับพี่เต้จับหนึ่งยังอยู่นะครับลูกสองลากเข้ามาหน้าเน็ตเตะลูกนี้โอ้โห ถือว่าล็อกอยู่แล้วครับสำหรับพี่เต้นะครับ
เอาขอเสียง เอฟ ซี เต้จุฬาหน่อยจ้า
เป็นฝั่งพี่เต้จุฬาเสิร์ฟนะครับตรงนี้แต้มสิบ เก้าต่อสิบลูกนี้ไล่ไปครูก้องจับสองเข้ามาหน้าเน็ตดิ่งเตะลูกนี้ถือว่าล็อกอยู่นะครับโอ้โห โอ้ลูกนี้พี่เต้จุฬายังจับอยู่นะครับลากเข้าไปหน้าเน็ตเตะลูกนี้ถือว่ายังล็อกอยู่นะครับ สำหรับพี่เต้นะครับ แต้มเก้าต่อสิบนะครับพี่เต้จุฬาตัดสายไปครูก้องจับหนึ่งอยู่ไกลนะครับลูกสอง ห่างอยู่นะครับโอ้โหถือว่าล็อกดีนะครับเอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับครูก้องนะครับ ครับ นี่ครับอาชีพ เป๊ปซี่นะครับ ขอบคุณนะพี่แสงนะครับ โอ้โห แต้มเก้าต่อสิบพี่เต้ไล่ซ้ายไปครูก้องยังจับอยู่ลูกสองเข้ามาหน้าเน็ตเตะลูกนี้โอ้โหถือว่ายังล็อกดีนะครับ แต้มสิบต่อเก้าครับ ครูก้องไล่ซ้ายมาพี่เต้จับเซหน่อยนึงนะครับลูกสองชุดเข้าหน้าเน็ตสับขาเหยียบยังติดเกี่ยวครูก้องนะครับโอ้โหพี่เต้ยังลุกขึ้นมาเอาได้นะครับลูกสองเตะลูกนี้โอ้โห ถือว่ายังล็อกดีนะครับสำหรับพี่เต้นะครับ ขอมุมกล้องนะครับขอมุมกล้องนะครับ ลูกนี้ตัดหยอดครูก้องจับหนึ่งสองเข้ามาหน้าเน็ตเหยียบลูกนี้ถือว่ายังล็อกอยู่นะครับ แต้มสิบต่อเก้านะครับ ครูก้องเสิร์ฟไล่ขวามาพี่เต้แตกนะครับโอ้โห เป็นแต้มของบุรีรัมย์ขึ้นนำอีกแล้วนะครับเป็นสิบเอ็ดต่อเก้านะครับโอ้โหลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับไล่ขวาสุดนะครับ สุดจริงๆครับพี่เต้หันมาถาม หันมาถามกองเชียร์ว่าลูกออกหรือเปล่าครับก้ำกึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับดีนะครับลูกนี้ครับ แต้มสิบเอ็ดต่อเก้าลูกนี้ครับครูก้องไล่ขวาเหมือนเดิมนะครับพี่เต้ยังเปิดได้นะครับลากเข้ามาหน้านี้นะครับเตะลูกนี้ถือว่าล็อกดีนะครับ แต้มเก้าต่อสิบเอ็ดลูกนี้พี่เต้ตัดยอดไปครูก้องเซนะครับโอ้โห ลูกแต้มของพี่เต้จุฬาหรือเปล่าลูกนี้ครับขนมหรือเปล่าครับโอ้โห เป็นแต้มของพี่เต้จุฬาอีกแล้วนะครับผม แต้มสิบต่อสิบเอ็ดลูกนี้พี่เต้ตัดขวายาวไปออกนะครับ
พี่ยาวครับพี่ยาวครับเขาให้ให้เต้คิดเองจะเขาครับ
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบนะครับลูกนี้ตัดหยอดเหมือนกันนะครับพี่เต้แตกนะครับโอ้โห ขอขอขอมุมกล้องหน่อยครับขอมุมกล้องหน่อยครับพี่แสงพี่แสงขอมุมกล้องหน่อยครับ อ่ะ match point ครั้งที่หนึ่งแต้มสิบสองต่อสิบนะครับเป็นฝั่งของบุรีรัมย์เสิร์ฟลูกนี้โดยครูก้องบุรีรัมย์เสิร์ฟตัดขวาลูกนี้พี่เต้ยังรับอยู่ลูกสองเข้ามาหน้าเน็ตเตะลูกนี้โอ้โหถือว่ายังล็อกดีนะครับโอ้โห ใช่ครับ ผมผมเป็นนักกีฬาเองผมก็ยังรู้นะครับถ้า ถ้าโค้ชเยอะนะครับบอกเยอะนะครับคนนู้นบอกไปตรงนี้คนนี้บอกไปตรงนั้นคนนั้นบอกไปตรงนู้น ทำตามไม่ถูกนะครับหูอื้อนะครับผมบอกตรงนะครับ เป็นใครใครไม่ใช่นักกีฬาจริงๆโดนบอกเยอะจริงๆนี้ไม่มีใครรู้จริงๆครับจะเสียสมาธิมากนะครับ อ่ะกลับสู่เกมลูกนี้พี่เต้ ตัดหยอดไปครูก้องเซลูกนี้นะครับโอ้โหแต้มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ มีแต่คนมาบังใช่ครับผมตอนนี้ครับครูก้องตายลูกหยอดนะครับลูกหยอดหน้าขวานะครับจุดอ่อนอย่างเห็นได้ชัดครับเสิร์ฟใส่ห้าลูกก็แตกห้าลูกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พี่เต้จุฬาแล้วนะครับ จะไปทางไหนนะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ จะขึ้นแท่นเหมือนกันหรือเปล่าครับสำหรับพี่เต้จุฬาแต้มสิบเอ็ดต่อสิบสองตอนนี้พี่เต้จุฬาเสิร์ฟไปไล่ขวาไปครูก้องยังจับอยู่ลากเข้ามาเตะโอ้โห <laughs> อ่ะ match point ครั้งที่สองสำหรับ ครูก้องบุรีรัมย์นะครับ บอกออกแนวใช่ไหมอ่ะ กองเชียร์ลุ้นแล้วครับให้เกมนะครับ match point ครั้งที่สอง สิบสองต่อสิบเอ็ดโดยครูก้องเสิร์ฟลูกนี้ ไปพลิกเน็ตพี่เต้แตกจบเกมนะครับ เป็นฝั่งของบุรีรัมย์เอาชนะไปได้สกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขอปิดไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้นะครับ